หันธรรมยังภารสุตตคาทายโยพนามาเสน ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอ ภาระหาโรจะปุคโล บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิขิปิตวาครุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สามูลังตันหังอภุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ